รวมกำลังตั้งมั่น จะสามารถป้องกันขันแข็ง ถึงแม้ว่าศัตรูผู้มีแรง มายุด
พี่น้องมวลมหาประชาชน ที่เคารพอย่างยิ่งครับ ต้องประกาศเลยครับว่าที่เคารพอย่างยิ่ง เกิดมาในชีวิตครับไม่เคยเห็นใครยืนหยัดต่อสู้เท่ากับมวลมหาประชาชนเช่นวันนี้เลยครับพี่น้องครับ แล้วขออนุญาตส่งข่าวนะครับ ไปถึงพี่น้องที่อยู่หน้าเวทีคู่ขนานทุกเวที รวมทั้งพี่น้องที่อยู่หน้าจอโทรทัศน์นะครับติดตามข่าวทั้งในและต่างประเทศครับ ผมยืนอยู่ตรงนี้มองไปข้างล่าง หน้าตาพี่น้องข้างล่างอิ่มเอิบสดใสทุกคนสวยขึ้นทุกวันครับ ตั้งแต่เราประกาศว่าจะประกาศวันชัยชนะ พี่น้องประชาชนล้วนมีสิ่งดีๆเข้ามาในตัวทั้งหมดครับ เมื่อวานวันวิสาขบูชา มวลมหาประชาชนร่วมกันจัดเวทีตรงนี้นะครับ ทำบุญประเทศไทย นิมนต์พระรวมทั้งหมดห้าสิบกว่ารูปรวมทั้งเกจิอาจารย์ สวดอภิธรรมเสร็จสวดมนต์เสร็จท่านก็นั่งปรกให้พรกับประเทศไทย ทันทีที่สวดเสร็จครับเทวดาก็หลั่งน้ำพระพุทธมนต์ชุ่มฉ่ำกันทั้งเวทีครับ ระหว่างพี่น้องที่เวทีทำบุญกันอยู่ ผมกับพี่สมศักดิ์โกไสยสุข คุณอิสระสมชัย กับมวลมหาประชาชนส่วนหนึ่ง ก็ไปปฏิบัติภารกิจทางการเมือง เพราะได้รับมอบหมายให้ไปเป็นกำลังใจท่านวุฒิสมาชิกอยู่ที่รัฐสภาท่ามกลางแดดเปรี้ยงทางนี้สวดมนต์ทางนู้นฝนตกทันทีเหมือนกันครับพี่น้อง ที่นี่ ไม่มีใครลุกหนีฝน ที่หน้ารัฐสภาไม่มีใครหนีฝนแม้แต่คนเดียวครับพี่น้อง ทำบุญประเทศไทยเสร็จ วันนี้ลุงกำนัน นัดหมายแกนนำไปประชุมหารือกัน ผมก็ห่างไปนานครับพี่น้องครับวันนี้มีโอกาสย่างก้าวเข้าทำเนียบรัฐบาลไปประชุมแกนนำที่ทำเนียบรัฐบาลครับพี่น้อง แกนนำก้าวไปถึงทำเนียบรัฐบาลพระอาทิตย์ทรงกฎเห็นกันทั้งกรุงเทพครับนิมิตหมายดีมาแล้วครับ หน้าตาพี่น้องสดใสกันหมดยิ้มแย้มแจ่มใส ที่จริงเมื่อวานทั้งแดดร้อนเปรี้ยงตั้งแต่บ่ายตั้งแต่เที่ยง มาถึงตอนเย็นฝนตก พี่น้องครับไม่มีใครรู้สึกเหน็ดเหนื่อยไม่มีใครรู้สึกท้อถอยหน้าตายิ่งยิ้มแย้มแจ่มใสขออนุญาตส่งข่าวหน้าเวทีนะครับพี่น้องนั่งอยู่แน่นหน้าเวทีขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับขณะนี้มวลชนเต็มถนนไปจนถึงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแล้วครับ ยิ่งมายิ่งมาก ยิ่งมายิ่งแน่นขนาดและก็ต้องออกมาออกมาออกมาโค้งสุดท้ายใกล้จะถึงแล้วครับ เราเริ่มต้นตั้งแต่คัดค้านกฎหมายชั่วกฎหมายทำลายหลักนิติรัฐนิติธรรม คัดค้านจนสภาที่ออกกฎหมายชั่วโดนระเบิดหายไปทั้งสภา คัดค้านนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรรัฐมนตรีรักษาการที่ไม่เคารพศาลรัฐธรรมนูญเป็นรัฐบาลเถื่อน คัดค้านจนกระทั่งวันนี้เราเริ่มจะลืมชื่อนายกนางสาวยิ่งลักษณ์เสียแล้วครับหายไปกับกลีบเมฆแล้วครับ มวลมหาประชาชน ทำพิธีถวายสัตยาธิษฐานหน้าวัดพระแก้วต่อหน้าศาลหลักเมือง วางพุ่มมาลาพุ่มสุดท้ายเสร็จ มันจะแยกแผ่นดินล้านนาไหวทั้งล้านนาเมื่อคืนยังไหวอยู่เลยครับ จบแล้วครับระบบและสาธารณรัฐของทรราชหมดแล้วครับ ยังเหลือแวบๆอยู่ครับ พยายามจำชื่อมัน ไอ้หนีวัดไปรำวงหรือว่าไอ้เดินงงไปศาลอีกจำชื่อยังไม่ชัดอยู่ ไอ้นี่เมื่อวันก่อนครับ เป็นรักษาการรองนายกรัฐมนตรี ในรัฐบาลนายกรักษาการ คือมันรักษาการในรัฐบาลรักษาการ พอนายกรัฐบาลรักษาการหัวขาดมันทำท่าจะยงมติกันเอารักษาการขึ้นเป็นนายกไม่มีกฎหมายที่ไหนในโลกรับรองให้มึงเป็นเด็ดขาดมึงเป็นรัฐบาลเถื่อน ไม่มีรัฐบาลประเทศนี้ไม่มีรัฐบาล ไม่มีรักษาการนายก ไม่มีคนทำตามกฎหมายนายกได้อีกต่อไป ประชาชนรอนายกคนใหม่ กฎหมายรัฐธรรมนูญ บอกไว้ว่าสภาผู้แทนราษฎร เป็นคนสรรหานายกรัฐมนตรีกันในสภา เอาคนที่เป็นสสมาเป็นนายกรัฐมนตรี และคนที่เป็นสสก็จะไปตั้งคณะรัฐมนตรีตั้งรัฐบาลณวันนี้เพราะการลุกขึ้นสู้ของมวลมหาประชาชน สภาผู้แทนราษฎร โดนนางสาวยิ่งลักษณ์ยุบ ล้มละลายหายไม่เหลือผู้แทนแม้แต่คนเดียวนะครับ รัฐบาล นางสาวยิ่งลักษณ์โดนศาลรัฐธรรมนูญโดนปปชพิพากษาตัดสินซ้ำซากจนวันนี้หมดชีวิตไปแล้วครับรัฐบาล แต่บ้านเมือง จำเป็นต้องมีเพื่อรักษาอธิปไตย อธิปไตยสามด้านจะต้องมีเพื่อดำรงความเป็นรัฐ หนึ่งรัฐบาลต้องมี สองสภาต้องมี สามตุลาการต้องมี องค์กรที่ยืนหยัดและก็เป็นที่เชื่อถือของประชาชนในอำนาจทั้งสามฝ่ายเหลือองค์กรเดียวนั่นคือองค์กรตุลาการครับ องค์กรรัฐสภา องค์กรนิติบัญญัติ เมื่อสภาผู้แทนราษฎรถูกระเบิดตายเหมือนที่ลุงกำนันว่าจบไปแล้ว เหลือสภาเดียวครับขณะนี้เหลือวุฒิสภาเท่านั้นเองครับพี่น้อง แนวทางมวลมหาประชาชนเดินมาถูกต้องแล้ว วันนี้เรารอรัฐบาล เมื่อไม่มีสภาผู้แทนราษฎร วุฒิสภาทำหน้าที่รัฐสภาหน้าที่ท่านก็คือตั้งนายกรัฐมนตรี เมื่อประเทศนี้ ไม่เหลือผู้แทนราษฎรแม้แต่คนเดียว เพราะฉะนั้นวุฒิสภาตั้งใครก็ได้ที่มีอายุเกินสามสิบห้าปีเป็นนายกรัฐมนตรี ไม่ผิดกฎหมายเป็นไปตามรัฐธรรมนูญ ปรบมือให้กับวุฒิสมาชิกที่ตั้งใจทำงานด้วยครับพี่น้องครับ ผมและมวลมหาประชาชน ได้ไปนั่งให้กำลังใจ และปกป้องวุฒิสมาชิก เพราะระหว่างการประชุมของวุฒิสมาชิก ถ่ายหน้าตาคนสวยๆข้างล่างหน่อยนะครับ <laughs> กล้องเลยจับไปข้างหลังครับหาคนสวยข้างล่างคนหน้าตาสดใสข้างล่างหน่อยครับ เอาชูป้ายกันหน่อยครับพี่น้องครับใกล้ชนะแล้ว เรียกคนที่บ้านออกมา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 อยู่จังหวัดไหนมาขึ้นรถมาขึ้นรถไฟขึ้นเครื่องบินเดินออกมามาจากบ้านมาที่นี่มาฉลองชัย พี่น้องครับ เราได้ไปนั่งกันที่รัฐสภา เพื่อเป็นกำลังใจให้วุฒิสมาชิก และโดยเฉพาะที่สำคัญครับ ไอ้พวกเวทีเสื้อแดง ประกาศจองเวรกับวุฒิสมาชิก มันร้ายกาจถึงจองเวรครอบครัวของวุฒิสมาชิก และยิ่งชั่วร้ายไปใหญ่ครับ วันนี้ไอ้โฆษกพรรคไทยรักไทย ใช้บริการใครไม่ได้ สุดท้ายไปแจ้งความจับวุฒิสมาชิกไปแจ้งกับไอ้ฤทธิ์สีดวงครับ อยู่ไปอยู่มา ข้าราชการทั้งประเทศไทย ที่ยังยอมเป็นขี้ข้าทักษิณเหลือคนเดียวคือไอ้ฤทธิ์สีดวงครับ หมดแล้วเลิกแล้ว เพราะฉะนั้นสองวันที่ผ่านมา เราไปนั่งปกป้องวุฒิสมาชิก ไม่ให้คนชั่วไปข่มเหงรังแก และก็เห็นใจครับ ท่านวุฒิสมาชิกเมื่อวานเป็นวันหยุดก็มาประชุมกันโดยพร้อมเพรียง สองวันแล้วครับประชุมวันนี้ท่านก็ออกประชุมนอกสถานที่ ท่านกำหนดครับว่ามาลืนนี้วันพฤหัสท่านจะรับฟังความคิดเห็นอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้น หลังจากนั้น ภายในวันศุกร์นี้ วุฒิสภาจะต้องตัดสินใจเอาใครเป็นนายกประเทศไทย เลิกกันทีขี้ข้าทักษิณ ล้มกันทีตระกูลชินวัตร ก้าวเข้าสู่การปฏิรูปการเมือง ออกมาพระพี่น้องประชาชน ออกมาทุกคน มาเตรียมฉลองรัฐบาลที่จะมาจากประชาชน มาฉลองการปฏิรูปการเมือง ยิ้มแย้มกล้าหาญเดินหน้าสู้กับภัยพานไปด้วยกันกราบขอบพระคุณครับพี่น้องครับ